ในวันนี้นะครับผมเติม UC มา 7,900 UC ครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยคือ 25,000 เกือบ 26,000 บาทครับ เพื่อที่จะมาสุ่มชุดใหม่ในเกม PUBG Mobile ซึ่งเป็นชุดโจ๊กเกอร์ครับ โดยการสุ่มในครั้งนี้นะครับผมเราสุ่มไปแล้วใน stream สดนะ นี่จะเป็นไฮไลท์ที่ผมตัดมาให้ดูครับว่างบจำนวนเท่านี้ผมได้ตอนกี่ UC จะใช้หมดไหมยังไงทุกคนดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยรับรองว่าเอาไปเป็นเทคนิคในการสุ่มได้แน่นอนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาก่อนนะครับและขอแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดจะเติม UC แนะนำให้ไปเติมกันที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะตอบโคตรไวไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับกับชุดเรียกว่าโจ๊กเกอร์ไหมเรียกว่าชุดตัวตลกแล้วกันโดย UC ที่เรามีกันในวันนี้ครับคือ 7,927 UC นะครับถ้าตีเป็นเงินไทยมันก็ประมาณ 25,900 บาทนะครับหรือประมาณ 26,000 ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มต้นกันที่0 UC จากการ Pre-order มาก่อนที่จะมาสุ่มครั้งนี้นั่นเองนะครับไป10 กล่องออกเลยปะล่ะ อันนี้คือเศษนะครับชิ้นส่วนตราหน้ากากประหลาดนะซึ่งชิ้นส่วนตรงนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนที่แตกนะเราจะสังเกตได้ว่ามันแตกไปแล้วนะครับการสะสมชิ้นส่วนตรงนี้ครบ50 อันสามารถนำไปแลกชิ้นส่วนใหญ่ได้1อันนะครับชิ้นส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้แล้วชิ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็สามารถเอามาแลกของได้ตามที่เห็นในคลิปนี้เลยนะครับก็จะมีชุด6ชิ้นส่วนหมวก2ปืน3กระเป๋า3อันนี้อะไรอะ ปูพรมเหรอ เดินลงพรมโอ้ my god อีก3นะครับแล้วก็มีถ้าเปิดตัวอีก1นะครับ ว้าว เจ็ด เทศาสตร์นะครับก็สามารถสะสมมาเพื่อมาแลกได้นะครับหวังว่าคลิปนี้เราคงไม่แลก <laughs> ต่อไปครับกล่องที่20นะครับอันนี้ยังมีส่วนลดอยู่60 UC นะ ลดแล้วลดอีกลดแล้วลดอีกลด โหเหมือนจะมีแววว่ะว่าเราจะเกลือ <laughs> ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับกล่องที่30ครับ โหต่อไปครับกล่องที่40ครับ ยังไม่หมดส่วนลดนะครับยังมีส่วนลดอีก40นะครับกล่องที่50ครับ ต่อเนื่องแบบต่อเฮ้ย มาแล้วครับระเบิดมือมาลัสมาเจสตี้ เป็นระเบิดมือที่พ่วงกับ skin ปืนนะครับถ้าเกิดปืนเราอัพไปเวลอะไรเช่นมี kill feed มี loot box ระเบิดลูกนี้ก็สามารถมี kill feed มี loot box ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือเราต้องมี skin ปืนก่อนยังไม่หมดส่วนลดนะครับอีก510 UC ครับกล่องที่60ครับ เฮ้ย มาแล้วนะมายังอีกเหรอยังมีส่วนลดอีกครับเอาสุ่มจนหมดส่วนลดก่อนแล้วกันนะ กล่องที่70ครับ มาแล้วเอาอย่างอันนี้อะไรอ๋อหน้ากากตาประหลาดไปกันต่อครับกล่องที่80ครับอันนี้คือ มาอีกหนึ่งครับเป็น skin คูณ6นะครับเอาไว้แต่งกับ skin ปืน M249 นั่นเองนะต่อไปครับกล่องที่90ครับไม่มีส่วนลดแล้วนะอันนี้เข้าเนื้อล้วนๆนะครับหมดไปแล้ว
Okay.
3,000 ไม่ได้ส้นตึกอะไรเลยนะครับไประเบิดกับ holo ซ้ำโอ้ my god ต่อไปครับกล่องที่100ครับ เนี่ย กล่องที่110ครับโอ้โหซ้ำอีกแล้ว แล้วเปลี่ยนเป็นสเปรย์ด้วยโคตรกากต่อไปครับกล่องที่120ครับ โอ้ my god 130ครับ Jesus Christ แล้วก็140ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไร เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอ้ได้ที่แต่งปืนครับเป็นพันท้ายคล้ายๆท้าย M4 นะ ครึ่งทางครับ150ไป โอ้โห ต่อไปครับ160ครับ มาแล้วอะไรมา แม็ก reload เร็วเพิ่มความจุก็คือของแต่งปืนครับเป็นแม็กเทพนั่นเองนะเอาไว้ใส่กับ M249 ครับต่อไปครับ170ครับ
Okay.
มาอีกแล้ว ระเบิดขวดมาลัสมาเจสตี้ ได้มา2ระเบิดขวดเลยแล้วก็ได้เป็นคูณ3ครับ180ครับ มาหรือเปล่า มาอีกแล้วครับตาหน้าประหลาดแล้วก็ได้ของแต่งเป็นแม็ก reload เร็วครับเมื่อกี้แม็กเทพอันนี้เป็นแม็กแบบแม็กเร็วไม่ใช่แม็ก40ด้วย190ครับ200ครับโอ้ซ้ำอีกแล้ว โอ้ย หมดไปแล้ว10,000นะครับตอนนี้ 10,000 หมดไปแล้วนะครับเราไปกันต่อนะครับกล่องที่210ครับโควต้าของเราคืออุ้ย วัตถุดิบดัดแปลงครับ material นะไป210 220 230อุ้ย material อีกแล้วแล้วก็โอ้240 250แม่เจ้า แม่เจ้าโว้ย250ก็ยังไม่ได้อะไรเลยเมื่อเปิดครบ20กล่องนะครับเราจะได้เป็นเศษท้ายมา40กล่องนะครับได้เป็นที่ห้อยกระเป๋าที่ห้อยปืนนะครับเครื่องประดับขนนกสะกดจิตนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็มีกรอบรูปนะครับแล้วก็มี material ตอน150กล่อง แล้วก็ไฮไลท์ครับ250กล่องได้เป็นหน้ากากประหลาดมาอีกครับ เอาไว้แลกของนะสรุปโดยรวมตอนนี้ทั้งหมดที่เราทำได้นะครับเรามีหน้ากากอยู่5เศษหน้ากาก166เราจะแลกเป็นเศษใหญ่ก่อนแล้วกันนะได้มา3หน้ากากนะครับ3เศษใหญ่ก็เท่ากับเรามีอยู่8นะครับการที่เราจะเอาของทุกอย่างในตารางนี้นะครับเราต้องใช้6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 18อันเราต้องใช้18อัน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้นะถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่ได้กะว่าจะเหมาทั้งตาราง250กล่องหรือประมาณอยู่ที่จาก 70,000 เนี่ยเหลืออยู่ 58,000 ประมาณ 12,000 13,000 การันตีครับว่าคุณอาจจะได้ชุดทอง1ชุดแล้วก็ปืน1ปืนเลยครับแต่การันตีแน่ๆคุณได้ชุดทองใส่แน่นอนครับเพราะนั้นใครที่งบไม่เยอะหรือว่าใครที่ตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะได้ของแค่บางอย่างการที่เราเลือก UC มาหมื่นกว่าๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์สำหรับชุดแนวนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อให้มัน สัก 20,000 ได้ปะเป็นไปได้ปะ 20,000 UC อะไรเงี้ยเป็นไปได้ปะหวังว่าจะได้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปลุยกันแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับฝากกดไลค์กันก่อนเลยแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับใครยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามหน่อยจริงๆมันสำคัญมากเลยนะเพราะว่าการที่คุณช่วยผมไลค์ช่วยผมแชร์อย่างเงี้ยหรือว่ากดติดตามหรือว่าส่งของขวัญอะไรเงี้ยครับมันเป็นการที่มันไปโจมตีอัลกอริทึมของทางแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับทำให้คลิปของเราหรือ stream ของเราเนี่ยมันเด้งขึ้น feed ไปยังของคนอื่นๆที่เขาสนใจเรื่องแนวนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแค่คุณกดไลค์กด support กดติดตามกดของขวัญกด Subscribe อะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นการส่งเสริมช่องผมให้เติบโตไปอีกผมจะได้มีเวลามีคลิป มี UC มาส่งให้คุณได้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลย มาลุยต่อครับกล่องที่260ครับ ไป เฮ้ย สีทองเหรอ กระเป๋าสะพายทรราชเฮ้ยกระเป๋าสีทองไม่ใช่สีแดงเหรอ โอ้โห พรีเมียมกระเป๋าทองใบแรกของเกมเป็นกระเป๋าที่สามารถเปลี่ยนภาพได้แบบ real time และเป็นกระเป๋าที่เล็กที่สุดในเกมด้วยครับกระเป๋าอื่นๆจะนูนออกมาแบบนี้ แต่กระเป๋าใบนี้ โคตร pay to win นอนในพงหญ้าหมดปัญหาเรื่องความไม่เนียนครับและสวยด้วยมาลุยกันต่อครับ270ครับมาและโว้ยมาและโว้ยมาและโว้ยโอเค ตราหน้ากากประหลาดมาอีกหนึ่งครับต่อไปครับกล่องที่280ครับโอ้โห290ครับ แล้วก็300กล่องครับแม่เจ้า กล่องที่310ครับ คูณ3ออกบ่อยมาก โอ้ my god 340ครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย หมวกมาลัสมาเจสตี้ ได้มาแล้ว หมวกสีทอง <laughs> อีก 3,000 UC ขอแค่2ชิ้นส่วนเท่านั้น350ครับ เฮ้ยอย่าต่ำกว่า 50,000 ได้ปะขอร้องขอร้อง360ครับ370ครับ ทีเดียว เราต้องการอีกแค่7ชิ้นส่วนเล็กเท่านั้นทุกคนแค่7ชิ้นส่วนเล็ก ไป สวย ครบแล้ว ครบแล้ว เราจบนะเราจบนะ381กล่องนะครับเราจบแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะสุ่มต่อให้มันครบ400แล้วกันครับครบ400แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับมันเลขสวยๆไปเลขสวยๆไปมันจะได้เลขสวยๆไป แล้วก็สุดท้ายครับ ถือว่าเราเบ็ดเสร็จ โอเค นะครับ แถมอีกสักหน่อย ขาดอีกแค่60เองไหนๆก็ได้เอาแลกให้มันหมดไปแลกให้มันหมดไปครับเอาค่าโชคดีอีกสักนิดแล้วกันครับแถมอันนี้แถมนะครับเอาแบบครบทุกอย่างของแต่งปืนด้วยแล้วกันนะฮะ410ใช่ปะ410 420ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับ มันไม่ออกหรอกครับ430สวยครั้งสุดท้าย อ้าวยังอีก ครั้งหนึ่ง โอเค433 กล่องนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแลกกันทีละอย่างแล้วกันนะครับเริ่มต้นกันที่ท่าเต้นก่อนแล้วกัน1อันท่าจบสวย นะครับ แล้วก็เครื่องร่อนมาลัสมาเจสตี้ นะครับ เครื่องร่อนแบบเท่มากเลยนะเดินพรมแดงมาเลย หุย โหเวลคอลเลคชัน94แล้วก็เราจะแลกเป็น skin ปืนนะครับอีก1 skin 3เหรียญนะครับ มา สวยงามอารามแท้แล้วก็ตามด้วยชุดครับอันสุดท้าย6เหรียญทองเอ้ย6เหรียญหน้ากาก จัดไป ชุดมาลัสมาเจสตี้นะครับปากดำไปนิดนึงนะอันนี้ ว้าว เหลี่ยมม่องม่องแล้วก็ที่เหลือเศษตกต่างๆนะครับเราจะมาแลกเป็นคูณ4นะครับเป็นของแต่งปืนนะครับแล้วก็อันนี้12แต่ไม่พอนะมันขาดอีก12ผมจะเอามาย่อยเป็นเศษเหรียญเล็กนะครับอีก50นี่ ของแต่งปืนครบของทุกอย่างครบด้วยจำนวนกล่องอยู่ที่433 กล่องจากงบ 70,000 กับอีก900 UC ตอนนี้เลยอยู่ 48,000 กับอีก400 UC นะครับหมดไป 20,000 กว่าๆถามว่าเกลือไหมผม ตอบว่ามาตรฐานของชุดทองแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะ พาไปดูชุดเต็มกันใน3 2 1ฮะ ไม่มีท่าเหรอ อ๋อต้องใส่หมวกด้วยแป๊บนึง ว้าว เล่นโคตรใหญ่เดี๋ยวลองถอด skin ปืนดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวลอง ให้เพื่อนชวนเข้าไปในตี้เดี๋ยวนะผมลอง เชดขี่รถเชด ปูผมแดง เฮ้ย เท่โคตร เอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูการอัพ skin ปืนกันดีกว่าอัพไปเลย ไม่รู้เก็บไว้ทำไม นะครับ อัพเกรดไปเลย สวยงาม จัดไป แน่นๆแน่นๆนี่ก็คือสรุปที่เราได้มาทั้งหมดนะครับ 70,000 UC เหลืออยู่ 48,000 หมดไปประมาณ 20,000 นะครับได้ skin ปืนได้ skin ชุดได้ skin ท่าเต้นได้กรอบรูปได้ทุกอย่างที่เซตนี้มี ด้วยงบ 20,000 UC นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นในเกมกันนะครับแล้วก็มาดูชุดนี้ว่าพออยู่ในเกมจริงๆมันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชุดนี้นั่นเองนะ